สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี 7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
สวัสดีค่ะ คุณลิซ่า คุณนิว และคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ที่ทำให้ญี่ปุ่นต้องออกมาประณามครั้งนี้ แล้วก็ใช้วาทกรรมค่อนข้างจะรุนแรงต่อความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือด้วย เดี๋ยววันนี้พามาดูรายละเอียดกันค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ Fortuner Leader Generation
ทางโฆษกของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวยืนยันนะคะว่าเช้าวันนี้ค่ะเกาหลีเหนือได้มีการยิงขีปนาวุธอีกแล้วนะคะในเวลาประมาณ 7:22 น.ของวันที่ 4 ตุลาคมค่ะยิงออกจากในเกาหลีเหนือนะคะไปยังฝั่งตะวันออกของประเทศเกาหลีเหนือนั่นแหละแล้วขีปนาวุธนั้นมันก็ข้ามผ่านภูมิภาคโทโฮคุของญี่ปุ่นเวลาประมาณ 7:44 น.นะคะไปตกในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นซึ่งนี่คือการทดสอบยิงขีปนาวุธครั้งที่ 5 ของเกาหลีเหนือในรอบเวลาเพียง 9 วันเองนะคะโดยเริ่มยิงครั้งแรกในวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาค่ะในขณะที่คณะเสนาธิการทหารร่วมของกองทัพเกาหลีใต้และยามฝั่งของกองทัพญี่ปุ่นก็รายงานตรงกันนะคะว่าเกาหลีเหนือมีการยิงขีปนาวุธอย่างน้อย 1 ลูกจริงในเช้าวันนี้ค่ะแล้วก็เข้าน่านฟ้าของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีนับตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาด้วยนะคะกองทัพเกาหลีใต้ก็คาดว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยระยะกลางที่เรียกว่า IRBM ยิงออกจากจังหวัดจากังของเกาหลีเหนือค่ะส่วน NHK รายงานนะคะว่าขีปนาวุธนั้นเคลื่อนไปได้ไกลประมาณ 4,000 กิโลเมตรแล้วก็อยู่ในอากาศ 22 นาทีก่อนที่จะตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะทีนี้ โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นก็กล่าวค่ะว่าการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นมันผ่านน่านฟ้าของญี่ปุ่นมันไม่ได้เป็นเพียงปัญหาสำหรับเครื่องบินแล้วก็เรือเท่านั้นแต่เป็นการกระทำที่ร้ายแรงและสร้างปัญหาให้แก่ความปลอดภัยของชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ขีปนาวุธถูกยิงผ่านนะคะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นขอประท้วงเกาหลีเหนืออย่างหนักที่สุดค่ะตอนนี้ญี่ปุ่นเองกำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินแล้วก็เรือต่างๆที่กำลังเดินทางอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวตอนที่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธนะคะจนถึงตอนนี้ไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นค่ะญี่ปุ่นกำลังวิเคราะห์ข้อมูลรายละเอียดการยิงขีปนาวุธครั้งนี้แล้วโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นก็บอกด้วยว่าการยิงทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือหลายครั้งในช่วงนี้มันคุกคามสันติภาพและเสถียรภาพของญี่ปุ่นโดยตรงของภูมิภาคและของโลกด้วยนะคะเป็นปัญหาร้ายแรงทั้งต่อญี่ปุ่นและประชาคมโลกและเป็นการละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติด้วยค่ะเรื่องนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นก็ออกมาพูดแล้วนะคะประณามการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือว่าป่าเถื่อนสิ้นดีเลยค่ะการแถลงของโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นก็มีขึ้นหลังจากที่ญี่ปุ่นเองนะคะรัฐบาลได้ประกาศเตือนภัยฉุกเฉินทันทีให้ประชาชนหาที่กำบังและเตรียมพร้อมอพยพรถไฟใน ตอนเหนือของประเทศก็หยุดวิ่งด้วยค่ะแต่ญี่ปุ่นยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการใช้มาตรการป้องกันทางการทหารทำลายขีปนาวุธของเกาหลีเหนือแต่อย่างใด ทั้งนี้นะคะ เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธมาหลายครั้งในช่วงที่สหรัฐและเกาหลีใต้จัดการซ้อมรบร่วม ซึ่งเกาหลีเหนือมองมาตลอดเลยนะคะว่าการที่สหรัฐและเกาหลีใต้จัดซ้อมรบร่วมนั้นเป็นการเตรียมพร้อมที่จะบุกเกาหลีเหนือค่ะ ในขณะที่สองชาตินี้ก็ยืนยันมาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าไม่ได้ซ้อมรบเพื่อบุกเกาหลีเหนือแต่ว่าซ้อมรบเพื่อป้องกันตนเองค่ะ ทีนี้ก็มี ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ชื่อลีฟเอริกอัสลีเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเอวาในกรุงโซลกล่าวกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่าการยิงขีปนาวุธรอบนี้ที่มันผ่านน่านฟ้าญี่ปุ่นทำให้สถานการณ์แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ เกาหลีเหนือเองนั้นยังอยู่ในช่วงเวลาของการยั่วยุและอยู่ในวงจรของการทดสอบอาวุธค่ะ ซึ่งน่าจะต้องรอดูกันไปจนถึงการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะ ที่อาจจะมีการทดสอบอาวุธครั้งสำคัญของเกาหลีเหนือด้วย ทีนี้ แม้การทดสอบขีปนาวุธหลายครั้งที่ผ่านมาของเกาหลีเหนือมักจะเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูตลอดทั้งปีนะคะ ตั้งแต่เปิดปี 2022 มาเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธไปเยอะค่ะ หลายครั้งจนแทบนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึง ICBM หรือว่าขีปนาวุธข้ามทวีป ซึ่งถูกแบนอยู่นะคะ ไม่สามารถทดสอบได้แต่เกาหลีเหนือนั้นมีการทดสอบ ICBM ไปแล้วนักวิเคราะห์บางคนก็มองว่าคิม จองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ มีเป้าหมายในการขยายคลังแสงอาวุธ เพื่อกดดันรัฐบาลสหรัฐให้ยอมรับเกาหลีเหนือในฐานะรัฐนิวเคลียร์นั่นเองนะคะ ซึ่งคิม จองอึนเพิ่งประกาศไปไม่นานนี้นะคะ ว่าตอนนี้เกาหลีเหนือเป็นรัฐนิวเคลียร์แล้ว ขณะที่ทางการเกาหลีใต้คาดการไว้นะคะ คุณลิซ่าคุณนิวว่าการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งต่อไปของเกาหลีเหนือนั้น ดูไทม์ไลน์ดีๆเลยนะคะ คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ ไปจนถึงนะคะในช่วงของการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐที่จะอยู่ในวันที่ช่วงต้นเดือนของพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นรอดูกันนะคะ ตามที่มีการคาดการณ์ว่าเกาหลีเหนือจะมีการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงเวลาดังกล่าวหรือไม่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่มิกกี้มากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ